ไฟไหม้หม้ออีกแล้วพี่น้อง คาเล่นแต่โทรศัพท์หลาย สิต้มกบป่นว่าซั่นพี่น้อง กลายเป็นจี่กบบัดนี้ กลายเป็นจี่กบพี่น้อง ว่าสิต้มกบป่นกลายเป็นจี่กบ จี่กบพี่น้อง บัดนี้จี่กบ ว่าสิต้มกบป่น กลายเป็นจี่กบพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน ป่นกบเผา ป่นกบเผาพี่น้อง <laughs> ป่นกบเผา <laughs> มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเคยเฮ็ดบ่ เผาใส่หม้อดีๆ ซะแล้ว ที่แรกเอาน้ำใส่อยู่หั่นล่ะ บัดนี้ต้มไปต้มมาเป็นกบเผาเด้พี่น้อง บัดนี้ เอามาป่น แซ่บๆ หอมๆ พี่น้อง เฮ็ดกินเบิ่งเด้อ พี่น้องบ่เคยเฮ็ด เฮ็ดลองเบิ่งเด้อ เผาจนว่าน้ำมันแห้งจนหม้อดำเบิด เฮามาอ๋อน้ำปลาแดกใส่ใหม่พี่น้อง นี่ที่ป่นมีน้ำอยู่เดี๋ยวนี้คืออ๋อน้ำปลาแดกใส่ใหม่ หม้อนั่นคือมันไหม้ไปเบิดแล้ว เพราะว่าเฮาเผากบ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันเด้อ แซ่บๆ หอมๆ พี่น้อง คันบ่เคยเฮ็ด เฮ็ดลองเบิ่งเด้อ <laughs> มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ มา มาพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกัน ป่นกบเผา <laughs> ลูกกะจ่ม พ่อกะจ่มพี่น้อง ไฟไหม้หม้อก็บ่ว่า ว่าซั่น ว่ากบเผา แซ่บอยู่เด้พี่น้อง แซ่บอยู่ หอมหอม คาเล่นแต่โทรศัพท์หลายว่าซั่น ก็ไหม้หม้อต่อ 3 ชั่วโมงพุ้นว่าซั่น
ฝนตกแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อ แซ่บๆ หอมๆ เผากบป่นพี่น้อง ทีแรกก็ต้มไปละ ต้มไปต้มมาน้ำมันก็แห้งเนาะ มันโดนเนาะ ถ้านั่งกดแต่โทรศัพท์หลาย เคลียร์หน้าเคลียร์หลัง
เที่ยวเที่ยวมาตั้งนาน เที่ยวดูเรื่องอาหาร
มาเด้อ มาเด้อ
ไว้เรื่องเรื่องกัน
กินข้าวกับป่นกบเผาเด้อพี่น้อง เผา เผาแล้วป่น มา มา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง เผากบป่น เผาหม้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า ป่นเผากบ ป่นกบเผา เจ้าแต่สิเอิ้นเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันดำเบิดแม่หม้อแม่ ก็เลยเอิ้นว่าเผา